ดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับผมนะฮะวันนี้เราก็มา setup นะเป็นเจ้า Helix 4 เลยกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะเราก็ setup เป็นแบบระบบ preset เลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับนะสำหรับ Jumboh Guitar Fire จะใช้ เขาเรียกว่าใช้บริการเจ้าหัวแอมซะส่วนใหญ่นะครับคือจะไม่ boost ไม่อะไร มากมายนะครับตาม step ของผมคือการเล่น multi effect นะครับไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเยอะก็ได้นะครับอยู่ที่เราเลือกแอมกับ EQ เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วกันนะครับนะผมจึงไม่อยากให้มันแบบว่ากินเนื้อเสียงกีตาร์โหกีตาร์เราซื้อมาเป็นหมื่นเป็นแสนถูกไหม จะให้เจ้าพวก multi effect อะไรพวกนี้มันกินเนื้อเสียงเรานะครับนะ ก็จะปรับตามสไตล์ของผมนะครับนะ นะครับอ่ะโอเคเสียงแรกนะครับเป็นเสียง clean chorus เสียง clean ธรรมดาก่อนนะครับต่อมาเสียง clean chorus ผมจะตั้งเป็นระบบ preset ให้เลยเลยกันนะครับเพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ ง่ายต่อการใช้งานต่อมาเป็นเสียงแตกนะครับก็คือเรียงอย่างนี้เลยครับ clean clean chorus เสียงแตกเสียงโซโล่ประมาณนี้แล้วก็แบงค์ที่3นะครับนะกดขึ้นไปแบงค์ที่3นี่ก็เหมือนกัน clean clean chorus แตกแล้วก็โซโล่แต่ว่าแบงค์เนี่ยจะเป็นสำหรับเล่นเพลงไว นะครับเล่นเพลงไวเดี๋ยวแถมให้อีกนะครับไม่ต้องห่วงเนาะวันนี้ก็มา setup กันที่ศรีราชานะโอ้โหนี่ เพียบเลยนะครับนี่ครับครั้งต่อไปน่าจะไปแถวแถว อะไรนะหัวหินประจวบอะไรพวกเนี้ยนะครับนะยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเพจแล้วก็ติดตาม Facebook ของ Jumboh Guitar Fire ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะไปที่หัวหินนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นสัปดาห์ไหนนะครับต้องอาจจะต้องเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับนะเกริ่นไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีทีมงานหรือพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> เราก็จะไปให้ทันทีแล้วกันนะครับนะอยากก็คือหลักๆก็ไป setup ด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยไปได้ทำการรู้จักเพื่อนๆพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับใครมีกีตาร์อย่างสมมุติว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็เอามา setup กันอันนี้ก็ส่งมา setup นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่อยู่ในนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โหคือแบบ คือเยอะมากๆนี่เห็นไหมกองกันเพียบเลยนะครับเนี่ยคือรอคิว setup เลยนะครับอันนี้ถามว่ามาเที่ยวหรือมานั่ง setup นะคือเรียกว่า setup เคลื่อนที่เลยก็ว่าได้นะครับขอบคุณด้วยนะครับนะที่ลงไปนะครับไม่ได้ขายนะครับต้องบอกก่อนนะครับไม่ต้องทักมาซื้อนะครับผมไม่ได้ขายอันนี้คือของที่พี่ๆน้องๆเนี่ยเอามา setup นะครับต้องบอกเน้นย้ำเลยนะครับพวกนี้ไม่ได้ขาย <laughs> ไม่มีของอันนี้คือพี่เขาสั่งมาพิเศษนะครับนะ นะมีพี่ๆน้องๆเนี่ยทักมาเยอะมากพี่โบขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่คือไม่ใช่ของขายเนี่ยถ้าของขายผมจะลงว่าขายเนาะแต่นี่เขาเอามา setup ครับผมนะ ก็งวดต่อไปนะครับก็น่าจะหัวหินแหละนะครับ ขับรถแป๊บเดียวจากกรุงเทพก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับนะผมก็เที่ยวไปกินไปไปเรื่อยๆนะครับสบายๆเนาะ นะครับก็มาเจอกันได้นะครับเดี๋ยวจะบอกจะแจ้งวันเวลาอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะไปเมื่อไหร่ยังไงนะครับหรือว่านัดคิวได้เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มาเดี๋ยวรีบ set up ให้ก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหดูกองกันเกลื่อนเลยรอคิว set up อีกเพียบครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับหลายตัวมากๆนะครับถึงเกือบประมาณเกือบ10ตัวนะครับที่เห็นอยู่นะครับ set up เกือบ10ตัวนะครับโอ้โหนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวรีบก่อนเลยแล้วกันนะครับนะอันนี้เราก็ถ่ายดูเบื้องต้นนะครับนะพี่ๆเจ้าของจะได้อุ่นใจว่าอ๋อ Jumboh Guitar Fire กำลัง set up ให้อยู่นะครับแล้วเราไม่ได้เอาของคุณไปขายอะไรเงี้ยเราไม่ใช่โจรนะครับทำอย่างนั้นไม่รุ่งเรืองนะครับคุณนะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานคำนี้นะครับมันประจำใจผมอยู่แล้วนะทำอะไรต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองถูกป่ะแล้วต้องทำให้ดีที่สุดนี่อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับผมได้เตรียมทั้งหูฟังแล้วก็เป็นลำโพงมาด้วยแล้วกันนะครับนะบางทีเนี่ยพี่ๆเขาก็ยกมาให้เองเลยแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็น cab นี่ cab ข้างล่างแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เรียกได้เลยว่าครบสูตรนะครับคุณจะเอาต่อเข้ามิกเซอร์ต่อหน้าตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีบริการแบบครบสูตรเลยทันทีแล้วกันนะครับนะเรามีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรของเราเนี่ยไปอยู่แล้วนะครับเรียกได้เลยว่าคุณไม่ต้องส่งของมาที่ร้านผมก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมก็ติดตามไว้ว่า ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไปติดตามในเพจไว้นะครับเพจ Jumboh Guitar Fire นั่นเองเนาะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต set up ก่อนอย่าลืมนะครับหัวหิน เป็นหินมีหอยฝรั่งนั่งคอยหอยติดหินเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นอย่าดราม่ากันนะแซวเล่นเฉยๆนะครับนะก็เดี๋ยววันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งกันนะครับผมก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยแหละนะครับเที่ยวด้วยทำงานไปด้วยเนาะ มันสนุกสนานในชีวิตแล้วก็ขออนุญาตแบบใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยได้พบปะได้เจอพี่ๆน้องๆชาวมือกีตาร์กันเนาะ โอเคนะครับผมอย่าลืมนะชาวหัวหินนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงก็มานัด set up ได้อย่างนี้ก็มาที่ศรีราชานะครับน้องๆอยู่บางแสนอยู่ระยองอยู่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมา set up กับ Jumboh Guitar Fire ได้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะมือ set up เลยแล้วกันนะครับนะติดตามใน YouTube นะครับของ Jumboh Guitar Fire ใน LINE กลุ่ม LINE แอด Facebook กลุ่ม Facebook แอด Facebook ส่วนตัวโอ้โหเรียกได้เลยว่า มีเพียบกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคจัดไปจ้า